สวัสดีครับเพื่อนชาว SiamTab กลับมาพบกับผมนัทโยนะครับ วันนี้ก็จะมา review แกะกล่องสมาร์ทโฟนเรือธง รุ่นล่าสุดนะครับของทาง i-mobile กับ iq X Octo นะครับ ชื่อของเขาก็บอกอยู่แล้วว่า Octo Octo ก็คือเป็น CPU แบบ 8 หัวตัวแรกที่ขายในไทยเลย 8 หัวแท้ซะด้วย นี่ก็ ดูที่หน้าตากล่องก่อนแล้วกันครับ กล่องแพ็กเกจก็เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้ค่อนข้างใหญ่ นะครับ มีการลงรายละเอียดให้กับ ตัวกล่องนะครับ เป็น IQX ไปหมดเลย นะครับ ด้านหน้าก็จะมีสเปคคร่าวๆบอกอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งสเปคแบบเต็มๆก็จะอยู่ที่ด้านหลัง เดี๋ยวผมก็จะบอกทีละอย่างให้กัน ก็เริ่มจากหน้าจอนะครับ เจ้า iq X Octo นี่ก็จะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด 5 นิ้ว เป็นหน้าจอแบบ IPS ความละเอียด Full HD 1080p นะครับ ส่วน CPU ก็เป็นแบบ 8 core นะครับ 8 หัว ที่ความเร็ว 1.7 GHz โดยใช้ชิปประมวลผลของ MediaTek นะครับ MTK 6592 นั่นเองครับ แล้วก็ในเรื่องของกราฟิกการ์ด หรือ GPU นะครับ ตัวนี้ก็มาพร้อมกับ Mali 450 โอเค ตัวนี้ก็ รองรับ 3G ได้ โดยตามสไตล์ i-mobile ก็จะแบ่งเป็น 2 รุ่นเหมือนเดิมนะครับ คือเป็นรุ่น 1068 นะครับ จะรองรับ 3G ที่ความถี่ 850 2001 เมกะเฮิรตซ์นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็ 1069 นะครับ รองรับ 3G ที่ความถี่ 900 2001 เมกะเฮิรตซ์ครับ แล้วก็ตัวนี้ให้ROM หรือหน่วยความจำภายในตัวเครื่องมาถึง 32 กิกะไบต์นะครับ ซึ่งเพิ่ม ด้วย micro SD ไม่ได้แล้ว แล้วก็ให้แรมมา 2 กิก ส่วนเรื่องกล้องก็ยังคงเป็นจุดเด่นนะครับ โดยให้กล้องหลังมาที่ความละเอียด 18 ล้านพิกเซล เป็นเซนเซอร์ BSI Auto Focus นะครับ กล้องหน้าก็ 8 ล้านพิกเซล BSI เหมือนกัน แล้วก็มีแฟลชด้านหน้ามาด้วย แล้วก็ต่อมานะครับ ก็จะรองรับพวก Wi-Fi Bluetooth 4.0 Micro USB รองรับ NFC แล้วก็ตัวนี้ Wireless Charging ได้ด้วยนะครับ ก็ ในเรื่องแบตเตอรี่ให้มาที่ 2,300 มิลลิแอมป์ แล้วก็ขนาดตัวเครื่องตัวนี้บางอยู่ที่ 9.7 มิลนะครับ รายละเอียดก็มีประมาณนี้เอาเป็นว่าลองมาแกะกล่องกันดูเลยดีกว่าครับ อันนี้กล่องก็ รูดมาจากด้านข้างนะ เข้ามาก็จะมีเหมือนเป็นอีกชั้นหนึ่งแล้วก็มีเป็นโลโก้แบบสะท้อนแสงอยู่ ก็ดูสวยดีนะ ถ้าเครื่องใหม่ก็ตรงนี้จะมีซีลมาให้เรื่องเหมือนเป็นประกันว่าซื้อเมื่อไหร่ นะครับ เปิดฝามานะครับ ตรงนี้ก็ จะเจอเครื่องเลย ก็จะใส่ถุงมาประมาณนี้ แต่เดี๋ยวลองมาดูของในกล่องกันดีกว่าครับ ตามสไตล์ i-mobile เขาก็จัดเต็มมาให้อยู่แล้ว ก็เริ่มจากจริงๆก็จะมีซิม 3GX มาให้เลยนะครับ อันนี้ผมแกะใส่ไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เป็นใบรับประกัน ของทาง i-mobile นะครับ ออกมาอันนี้ ฟิล์มนะครับ ฟิล์มกันรอย ก็นี่ก็จะเป็นถาดซิมนะครับ เหล็กดันถาดซิม นี่อะไรอีก อันนี้ก็เป็นเคสใส ก็คือซื้อมากล่องเดียวก็ได้ครบเลย ครับ อันนี้ก็ พลิกยากหน่อย เป็นคู่มือนะครับ คู่มือก็มีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษ ก็ใครที่ไม่รู้เรื่องพวกโทรศัพท์ Android ก็ลองอ่านดูก่อนได้ครับ ช่วยได้เยอะ แล้วก็อันนี้คือทีเด็ดเลยครับ ที่เห็นอันนี้เป็นสี่เหลี่ยม หลายๆคนคงนึกว่าเป็น power bank แต่จริงๆแล้วมันก็คือเป็นตัว wireless charging เพราะอย่างที่ผมบอกไว้เมื่อกี้ เจ้า iq X Octo นี่มันสามารถรองรับการชาร์จแบบไร้สายได้ นะครับ และไม่เท่านั้นตัวนี้เป็นเหมือนลำโพงบลูทูธด้วย ซึ่งเดี๋ยวผมลองให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็สายต่างๆจะถูกเก็บไว้ในกล่องตรงนี้นะครับ ก็จะมีอะแดปเตอร์ แล้วก็มีสายไมโคร USB แล้วก็หูฟังนะครับ เดี๋ยวแกะมาให้ดูว่ามีเป็นยังไง นี่ครับตัวอะแดปเตอร์ สาย USB เป็นแบบสายแบนนะครับ แล้วก็หูฟังจะเป็นคล้ายๆ earbud นะครับ โอเค ครับ ก็เดี๋ยวกลับมาดูที่ตัวเครื่องนะครับ ขออนุญาตเก็บเจ้าพวกนี้ออกไปให้หมดก่อน ตัวเครื่องนะครับ ก็จริงๆก็จะมีไอ้ฟิล์มที่แบบว่าบอกสเปคมันมา ซึ่งผมแกะไปแล้วแหละ แล้วก็ติดใหม่ นะครับ แกะมา หน้าตาของมันนะครับ ก็สำหรับด้านหน้า ถ้าบอกตรงๆ ตอนแรกดูแวบๆ ก็จะค่อนข้างคล้ายๆกับตัว HTC One นะครับ เพราะว่าตรงขอบมันก็จะเป็นเหมือนอลูมิเนียม เนี่ยครับ โอเค แล้วก็แต่ส่วนด้านหลังเขาก็ทำเป็นโค้งๆมานะครับ ผมว่ามันทำให้มันจับกระชับมือเดียว ถือมือเดียวได้ถนัดดีครับ โค้งๆก็มาดูที่ รอบๆตัวเครื่องก่อนเลยแล้วกัน เริ่มจากด้านหน้านี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น กล้องนะครับ ความละเอียด8ล้านพิกเซลที่ผมบอก โดยแฟลชจะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นลำโพงสนทนา ส่วนของด้านล่างเนี่ยครับจะเป็นปุ่มไฟ capacitive นะครับซึ่งถ้าเราเปิดเครื่องมามันก็จะมีไฟติดขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เป็นปุ่มเมนู ปุ่ม Home แล้วก็ปุ่ม Back นะครับ โดยปุ่มอันนี้นะครับ ถ้าเรากดค้างไว้มันก็จะเป็นเรียก Recent App ขึ้นมา เพื่อเคลียร์แรมนั่นเอง โอเคครับ มาดูที่ ด้านล่างมาด้านหลังบ้างครับ เริ่มจากตรงนี้ก็เป็นกล้อง ความละเอียด 18 ล้านพิกเซลพร้อมแฟลชคู่ด้านข้าง นี่ก็เป็นโลโก้ iQ X i-mobile ตรงนี้ครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นลำโพงนะครับ ลำโพง speaker นั่นเอง ส่วนด้านข้างเริ่มจากฝั่งนี้ก็จะเป็นช่องใส่ซิมนะครับ ตัวนี้รองรับ2ซิม ไมโครซิมนะครับ ด้านล่างก็เป็นช่องเสียบไมโคร USB ฝั่งนี้ก็จะเป็นปุ่ม power แล้วก็ปุ่ม volume rocker นะครับ ก็ด้านบนเป็นช่องเสียบหูฟัง ครับ ส่วนตัวแล้วงานประกอบ เรื่องดีไซน์เรื่องงานผมว่ามันค่อนข้างแน่น แต่ว่างานประกอบยังไม่ค่อยดีนะครับ ถ้าสังเกตดีๆจะเห็นว่า ตรงนี้มันยังไม่แน่นยังเผยอขึ้นมาหน่อย แล้วก็ตรงปุ่ม volume เนี่ยครับ ปุ่มเปิดปิดเครื่องเนี่ยมันก็เหมือนจะเป็นอลูมิเนียมคล้ายๆกับตัวขอบนี่แหละ แต่จับแล้วมันรู้สึกว่ามัน ไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูที่ ด้านในกันบ้างนะครับ เริ่มจากซอฟต์แวร์เลย ตัวนี้มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android 4.2.2 Jelly Bean นะครับ ก็ UI ของ i-mobile ก็จะไม่มีอะไรเลยนะครับ เป็น UI แบบคล้ายๆ Android เพียวมาเลย แค่ว่า i-mobile จะมีแอป preload ติดมาให้เยอะกว่าชาวบ้านเขาเยอะจนล้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กจะเห็นว่ามีตั้งแต่ Facebook มี Line มี Twitter มี Skype มี WeChat มี WhatsApp ติดมาให้เลยนะครับ แถมยังมีบทสวดมนต์มาให้ด้วย แล้วก็มีแอปอื่นๆอีก แอป i-mobile T Square MX Player นะครับ สนุก i4 i-mobile ซึ่งบางคนอาจจะไม่ได้ใช้ แต่มันมีติดมาให้ก็อาจจะรำคาญตาหน่อยเพราะมันเยอะนั่นเอง นะครับ ด้านการใช้งานนะครับ ก็ ค่อนข้างไหลลื่นแหละค่อนข้างเร็ว แต่ว่า ตามความรู้สึกผมว่ามันยังไม่ smooth ไม่ลื่นเท่าไหร่ นะครับ นี้อาจจะ ผมอาจจะคิดไปเองหรือเปล่าก็ไม่แน่ เพื่อนๆก็ต้องไปลองดูนะครับ ก็สิ่งที่จะลองให้ดูนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ตัวเบราว์เซอร์นะครับ เบราว์เซอร์ที่ติดเครื่องมาให้ นี่ครับ ก็ตั้งแต่การจับสัญญาณ Wi-Fi นะครับ ตัวนี้เราอยู่ที่ชั้น 2 นะครับ โดยที่ด้านล่างเราเตอร์อยู่ชั้น 1 แต่ก็ยังจับ Wi-Fi ได้เต็มอยู่ ก็ถือว่าตรงนี้น่าจะสอบผ่าน แล้วก็เรื่องคีย์บอร์ดตัวนี้ถือว่าเป็นจุดขายของเขาอีกอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่าทาง i-mobile ได้สั่งซื้อคีย์บอร์ดของ Swipe นะครับ เอามาปรับปรุงดัดแปลง มีการใส่ Voice to Thai เข้าไป ก็คือ ให้เราพูดไทยแล้วเดี๋ยวมันจะพิมพ์ให้เราเอง อันนี้เดี๋ยวทดสอบให้ดูนิดนึงนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องเปลี่ยนคีย์บอร์ดเป็นภาษาไทยก่อนด้วยนะครับ อันนี้ก็ลองดูนะฮะกดตรงกอไก่นี้นะครับ เว็บไซต์ SiamTab เนี่ยครับเขาก็จะพิมพ์มาให้เราเลยเป็นเว็บไซต์ SiamTab ซึ่งถือว่าตรงแม่นยำมากๆเพราะว่าตัวแท็บมันใช้เป็นไอ้นี่แทน ก็โอเคนะฮะ ถือว่าเป็นอีกลูกเล่นหนึ่งแต่ว่าอาจจะมีข้อเสียคือถ้าเกิดมีเสียงรบกวนมากๆมันอาจจะใช้งานไม่ค่อยได้อาจจะแบบไม่แม่นยำเท่าไหร่แต่ถ้าในที่เงียบๆถือว่าแม่นมาก เดี๋ยวลองเข้าเว็บนะครับ แล้วก็คีย์บอร์ดเนี่ยครับจะเป็นแบบสไวป์ก็ได้ถ้าใครถนัด เนี่ยฮะหรือว่าจะพิมพ์แบบปกติก็ได้ ความเร็วในการโหลดก็ถือว่า โอเคอยู่ขึ้นอยู่กับความเร็วอินเทอร์เน็ตที่ท่านใช้ด้วย ครับก็ได้ขึ้นมาแล้ว ตรงนี้ผมเปิดให้มัน run แฟลชได้ด้วยนะฮะ ด้านบนนี้ ก็เริ่มมีการซูมเข้าซูมออกเนี่ย อันนี้หน้าจอคมชัดขนาดนี้ ก็ถือว่าสบายๆนะครับการ rotate รวดเร็วทันใจ ถือว่าสอบผ่านครับ ต่อมา เรื่องมาดูเรื่องมัลติมีเดียนะครับในการเข้าไปทดสอบเรื่อง การดู MV แล้วกันได้ทั้งภาพทั้งเสียงเลย ก็เลือกเป็นนี่ครับ MV Girl Generation ของเก่า เป็นไฟล์แบบ Full HD นะครับเพื่อมาทดสอบเลย เรื่องหน้าจอนะครับ บอกตรงว่า IPS Full HD ของ i-mobile นี่มันสวยมันดีมาตั้งแต่ตัว iQX2 แล้วล่ะ อันนี้ก็ไม่ต่างกันครับทำได้ดีมาก ก็เดี๋ยวลองเสียงดูเลยนะครับ ลอง Clicking Track ดูนะครับ แม้ว่าตัวนี้นะครับแม้ว่าลำโพงจะอยู่ด้านหลังตรงนี้แต่ก็ถือว่าเสียง ดังแล้วก็โอเคเลย ให้ดูสักพักครับ
Hey, you stop. Let me put it down another way.
ก็ถือว่าสอบผ่านเหมือนกันเรื่องจอเรื่องเสียงใช้ได้เลยนะครับ ต่อมาก็จะมาลองดูบ้างว่ามันเล่นเกมได้เรื่องขนาดไหน ด้วยสเปคระดับนี้ก็ต้องลองกับเกมที่กราฟิกสูงๆอย่าง Asphalt 8เนี่ยนะครับ อันนี้ก็ลองตั้งแต่โหลดเข้าเกมไปเลยแล้วกัน ก็ถือว่า แป๊บๆเหมือนกันนะเนี่ยเข้ามาแล้ว เราต้องเล่นอันไหนเอ่ย ทัวร์นาเมนต์ ลองเล่นกันให้ดูนะครับ ให้โหลดแล้วนะ ถือว่าทำได้โอเคนะรวดเร็วดี ครับไซโลนะครับ นี่อาจจะเล่นไม่ค่อยถนัดนะครับเพราะว่ามองผ่านกล้อง เนี่ยเพราะว่าเท่าที่ผมได้ลองเล่นดูก่อนหน้าเนี่ยมันไหลลื่นดีมากๆไม่ค่อยมีอาการกระตุกให้เห็นเลยในการเล่นเกม ระดับนี้นะครับถือว่าผ่านเลย ก็ประมาณนี้นะครับ นะครับการออกเกมก็ถือว่าเร็วด้วย เคลียร์แรม ก็ เรื่องต่อมานะครับก็เดี๋ยวจะมาลองดูที่เรื่องกล้องละกันจริงๆเรื่องกล้องนี้ก็ไม่ค่อยอยากจะพูดอะไรมากเพราะว่าสเปคมันไม่ได้ใหม่อะไรครับแค่เอากล้องหลังที่ดีที่สุดของ i-mobile เขากับกล้องหน้าที่ดีที่สุดของเขามารวมไว้ด้วยกัน นะครับ ก็กล้องหลังบอกรายละเอียดนิดนึงสเปคของเขาก็คือความละเอียด 18 ล้านพิกเซล มาพร้อมกับ LED แฟลชคู่ด้านข้างนะครับโดย 18 ล้านนี้ไม่ใช่ 18 ล้านแท้จริงๆแล้วตัวเซนเซอร์มันจะอยู่ที่ 13 ล้าน และใช้ซอฟต์แวร์ขยายเอานะครับเป็นมาตั้งแต่ IQX รุ่นแรกแล้วล่ะ ส่วนกล้องหน้านะครับความละเอียด 8 ล้านมีแฟลชมาให้อันนี้ก็น่าจะเอาจุดเด่นของ IQX 3 เข้ามานั่นเอง ซึ่งเรื่องภาพเรื่องอะไรเดี๋ยวผมจะให้ดูภาพที่ผมถ่ายออกมาอีกทีหนึ่งนะครับ ครับแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับที่ผมอยากจะนำเสนอมากก็คือไอตัว wireless charging ที่เขาให้มาเนี่ยครับ ที่ผมบอกไว้ตอนแรก ตัวนี้มันไม่ได้แค่ชาร์จอย่างเดียวนะครับมันสามารถเป็นลำโพงได้ อันนี้ก็ เดี๋ยวผมลองชาร์จให้ดูเลยแล้วกันไหนๆก็เสียบสายเอามาแล้ว นี่ครับพอเสียบปุ๊บ นี่ครับ อันนี้ถ้าเรากดเปิดมันก็จะเป็นการเปิดบลูทูธนะครับถ้าเกิดเราเชื่อมต่อกันอยู่ก็ใช้ได้เลยแต่ถ้าเราแค่ชาร์จแบบปกตินะครับก็แค่วางเข้าไป มันก็จะชาร์จได้เองอัตโนมัตินะครับนี่ให้ดูยกขึ้นมาเลย แล้วนี่ครับก็ขึ้นมาชาร์จอยู่ ถ้าเอาใช้เป็นลำโพงนะครับอันนี้ผมก็ pairing มันไว้อยู่แล้ว ลองเปิด MV ดูนะครับ นี่ครับลำโพงก็จะออกทางนี้ เนี่ยพอถ้าปิดไว้ก็จะ แต่เนื่องจากมันทำอะไรมากไม่ค่อยได้นะครับเสียงมันก็เลยลำโพงมันก็เล็กด้วยเสียงมันก็เลยไม่ดังมาก ข้อดีก็คือเวลาเราอยากฟังเพลงแล้วกลัวแบตหมดแล้วก็วางชาร์จไว้ แล้วก็ฟังเพลงไปได้ด้วยนั่นเองครับ ก็เป็นลูกเล่นที่น่าสนใจที่แถมมาให้ ก็มีประมาณนี้นะครับเอาเป็นว่าเรามาสรุปกันเลยดีกว่าเท่าที่ผมได้ลองจับลองเล่นมาเป็นเวลา1สัปดาห์นะครับผมว่าเจ้าตัวนี้ก็ทำได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับเป็นเรือธงที่ i-mobile ออกมาได้โอเคเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องสเปคเรื่องจุดเด่นต่างๆได้เอาของทุกรุ่นมารวมกันนะครับ เรื่องแรมก็ให้มา2กิกแล้วความจุตัวเครื่องก็ให้มาถึง32กิกะไบต์ด้านการใช้งานด้านในนะครับก็ทำได้รวดเร็วดี นะครับเล่นเกมก็ไม่มีปัญหาหน้าจอก็คมชัดสวยงาม ครับแบตเตอรี่อาจจะแบบดูน้อยไปหน่อย 2,300 มิลลิแอม ก็ ปกติไม่ว่าถือว่าปกติดีกว่าก็ใช้เยอะก็หมดเร็วนะครับสำหรับกล้องหน้ากล้องหลังก็ถือว่าทำได้ดีก็ตามที่ได้เห็นภาพถ่ายที่ออกมาเลยครับถือว่าใช้ได้ สิ่งที่สตินิดนึงก็คือเรื่องของงานประกอบนะครับ มันดูแน่นหนาก็จริงนะตัวเครื่องแต่ว่า ด้านข้างเนี่ยครับขอบๆมันจะเหมือนเพเยอะเพเยอะออกมาเหมือนมันไม่แน่นเท่าไหร่ นะครับก็ทำให้เสียความรู้สึกไปพอสมควร นะครับ ส่วนเรื่องปุ่มก็เหมือนกันปุ่มก็ เหมือนจะดูว่ามันนี่นะแต่มันไม่ค่อยทนไม่ค่อยแข็งแรง ครับ นะก็สำหรับราคาเท่านี้ถือว่าเปิดมาแรงสุดในตระกูล i-mobile เลยก็ได้เพราะว่ามาถึงเปิดมาที่ 12,500 บาท ถามว่าคุ้มค่าตัวไหมมันก็โอเคนะ แต่ถ้ามันถูกกว่านี้หน่อยก็น่าจะดี เพราะว่าของแถมเขาก็ให้มาค่อนข้างเยอะ ถือว่าโอเคเลยแหละ โอเค สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณทาง i-mobile ประเทศไทยนะครับ ที่ให้เรายืมเครื่องมาทำการทดสอบ สำหรับคราวหน้าจะมีอะไรมาให้ชมก็ติดตามมันได้นะครับ ที่เว็บไซต์ SiamTab.com สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ